ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรถ Subaru Impreza ยี่สิบสอง บี sti Version นะครับ รถคันนี้หาอย่างยากเลยนะครับ ในเกม ในเกมนะหายากมากนานๆทีจะมีคนปล่อยนะครับ จะหลุดมาสักคันหนึ่งซื้อราคาเต็มเลยนะครับ จำไม่ได้แล้วว่ากี่ล้านนะ น่าจะประมาณ สามถึงห้า ล้านนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ในเกมด้วยนะ ที่มันหายากนะครับ ชีวิตจริงมันก็หายากนะ ราคาไปแตะ สิบ ล้านแล้วนะครับ ถ้าเป็น ยี่สิบสอง บี สองประตูอย่างนี้นะครับ ทำไมมันถึงหายาก เพราะว่ามันผลิตมาแค่ สี่ร้อย คันเท่านั้นนะครับ สเปคเครื่องจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ เพราะว่าสมัยนั้นญี่ปุ่นนี่จะเข้มงวดเรื่องแรงม้านะ แต่หลายๆเจ้านะครับ หลายๆสำนักก็เดาไว้ว่าแรงม้ามันอาจจะมากกว่านี้นะ ก็ไม่รู้ยังไงนะครับ เครื่อง สองพัน นะครับ บวกด้วยเทอร์โบชาร์จ ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยแค่สี่วิกว่าๆเท่านั้นนะครับ เป็นรถที่เก่าแล้วนะ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยถือว่าฮือฮามากๆนะครับ รถคันนี้พัฒนาขึ้นมาขายก็เพื่อฉลองนะ ฉลอง ดับเบิลยู อาร์ ซี นะครับ ที่ Subaru เป็นแชมป์สามสมัยติดกันนะครับ รถผลิตออกมาแค่ สี่ร้อย คันเท่านั้น เน้นขายในญี่ปุ่นนะครับ ในไทยไม่ได้มีจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ น่าจะนำเข้ามานะ ถ้าเห็นในประเทศไทยนะครับ ซึ่งรถแค่ สี่ร้อย คันเนี่ยคือมันแค่จองนี่ก็หมดแล้วนะครับ คิดดูว่ามันหายากขนาดไหนนะฮะ โอเคครับ นี่ก็เป็นสเปคเดิมๆมันนะครับ เดี๋ยวลองไปแต่งกันดูดีกว่านะครับ อ๋อ แล้วก็คันนี้ครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ วิ่ง แรลลี่เป็น น่าจะดีนะครับ เคลื่อนสี่ล้อนะครับ ล้อเป็นสีทองมาให้อย่างนี้เลยนะครับ สวยๆ งามๆนะ โอเค เดี๋ยวเราเอาไปแต่งกันดูดีกว่านะครับ ว่ามันจะไปในทิศทางไหนได้บ้างนะ อ๋อ แล้วก็นะครับ ความ หายากความดังของมันเนี่ยยังไม่หยุดแค่ การที่เขาผลิตออกมาขายน้อยด้วยนะครับ มันมาดังพลุแตกด้วย แอนิเมชันนะ Initial D ด้วยนะครับ เป็นรถของพี่เทพบันตะเลยนะครับ พ่อของพระเอกนั่นเองนะ ซึ่งในเรื่อง Initial D เนี่ยเราก็จะเห็นพระเอกนะ มันเก่งมากแล้วใช่ไหม มันเก่งแบบไม่มีไม่มีใครสู้มันได้อะ เออ มันมีอยู่คนเดียวคือพ่อมันนั่นเองครับ ซึ่งขับรถคันนี้ซื้อมาใหม่นะครับ แซงพระเอกไปได้แบบง่ายดายหน้าตาเฉยนะ สูบบุหรี่ไปด้วยนะ นะครับ เออ ทีนี้แล้วก็ไปใหญ่เลยครับดังฮะตีคู่มากับ เอ อี แปดหก นะ ซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยพระเอกก็ได้ ขับคันนี้นะครับเป็นการฝึกซ้อมไปในตัวนะครับเพื่อเป็น นักขับแปดหกที่ดีด้วยนะครับ ทำให้ มีเนื้อเรื่องของ Subaru บ้างบางคนเป็นแฟน Subaru ก็เฮครับดีใจกันใหญ่นะ อยากจะให้พระเอกเอาไปลองแข่งสักครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็นะก็มาเป็นรถส่งเต้าหู้แทนแปดหกนะ ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นจะเป็นยังไงต่อครับเนื้อเรื่องก็น่าติดตามต่อนะสำหรับ Subaru ยี่สิบสอง บี เอส ที ไอ คันนี้นะครับ โอเคจะทำอะไรนะจะไปแต่งใช่ไหมครับไปกันครับไปแต่งกัน มาครับมาดูเครื่องยนต์นะกรองอากาศใส่ไปครับ เวอร์ชีต ใช่ไหม Fuel System ใช่อยู่แล้วแหละนะครับ ท่อไอเสียเสียงเดิมๆเป็นไง ค่อนข้างเพราะเลยนะเพราะมากนะครับ นี่เสียงแตกอะ เอาผมชอบเสียงทุ้มๆมากกว่านะ เท่กว่านะครับทุ้มๆนะ Camshaft ใส่ไปครับ Race Valve เหมือนว่า handling เนี่ยจะลดลงไปเรื่อยๆนะถ้าเราทำเครื่องแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยฮะ เทอร์โบลูกเดียวตัวใหญ่ซะด้วยนะครับ แย่เลยทีนี้ เพิ่มแรงบิดนะเทอร์โบนะครับ เอาไหนดีล่ะเนี่ย โอเคครับทำเครื่องยนต์ไปครับเสียหมดเลยนะ แล้วช่างมันครับไปครับระบบเบรก ใส่เข้าไป ช่วงล่างนะครับเอาไปแข่งทางตรงก่อนนะใส่เป็น race ไปก่อนนะครับ ใส่ roll cage เข้าไปนะครับ นี่ พอเปลี่ยนโช้คมานี่โหลดลงมาเท่เลยนะครับหล่อขึ้น ไล่เบานะครับ handling handling ลดไปเยอะนะครับไม่ใส่ดีกว่า ชุดคลัตช์ยังไม่เปลี่ยนนะครับ มาดูชุดเกียร์ หัวใจหลักที่จะทำให้ รถวิ่งดีขึ้นนะกำลังเครื่องมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับเอาแค่ประมาณเลสแล้วกันนะ ล้อ ล้อยางนะใส่เป็นสปอร์ตไปก่อนนะ ลองสปอร์ตดูก่อนนะครับ ตอนนี้ speed นำโด่งนะ เจ็ดจุดสอง นะ handling ยังอยู่แค่ห้าเอง แสดงว่ามันจะควบคุมยากหรือเปล่าอุ้ยมือไปโดนนะ มาดูชุดแต่งกันก่อนนะครับว่ามีอะไรกันบ้างครับเริ่มที่ bumper หน้านะ เฮ้ยน่าสนใจนะครับ น่าสนใจน่าสนใจ แต่ว่าค่า พี ไอ นี่ลดลงไปนะครับ เราเอา handling ก่อนดีกว่านะ รถนะครับ จำใจใส่ของ Forza นะฮะ จำใจนะฮะ สปอยเลอร์ มีอะไรบ้างนะครับ โห สปอยเลอร์ พาผิดหวังมากของ Forza นะ โอ้โห แต่ status มันดีนะครับ ของ Forza นะ ถ้าปล่อยโล้นอย่างนี้ก็มัน มัน เอ้ย มัน เฮ้ย มันก็ดูเท่ดีนะ เออ ปล่อยโล้นมันก็ดู ดูซิ่งเนี่ย ดูเฟี้ยวดีนะครับ ว่ายังไง เอาอะไรดี ใส่ของ Forza ไปก่อนแล้วกัน คิดอะไรไม่ออก Forza ไปก่อนนะครับ อ่า บัมเปอร์หลังนะ ใหญ่ๆไปเลย เหลี่ยมๆครับ ชอบเหลี่ยมๆ สเกิร์ตไม่ใส่แล้วกันนะ นี่ครับ จัดเต็มนะ เหมือนรถ ดับเบิลยู อาร์ ซี ขึ้นมาเลยนะครับ เราเอาใช้เป็นรถซิ่งธรรมดาธรรมดาแล้วกันนะ เพิ่มข้างบนไปนิดนึงพอ ล้อแม็กก็ อ่า ของเดิมให้มานี่มันเท่นะ จริงๆแล้ว เท่เลยนะครับ ก็ใส่อันเดิมไปก็ดูลงตัวดีนะครับ มาครับ ติดตั้งอุปกรณ์จาก สองร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้านะครับ เพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ ไป โอ้โห เรียบร้อยเลย เละเทะนะครับ เละเทะนะฮะ ไหนๆรถมันก็มาทรงนี้แล้วนะครับ ก็ต้องรู้สึกอยากจะเปลี่ยนฝากระโปรงหน้าเป็นคาร์บอนนะ ให้มันดูซิ่งนะครับ อ่า สีหลักมีสีเดียวซะด้วย อ่ะ เปลี่ยนฝากระโปรงหน้าครับ ให้เป็นคาร์บอนนะฮะ ให้มันดูซิ่งนะ จะดูซิ่งหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไป โอเคมาครับ เละเทะเหมือนเดิมนะ เละเทะเลยนะครับ ไปครับไป รอบมาจัดกว่าเดิมนะ เรดไลน์จะอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย รอบนะครับ เกือบ เก้าพัน นะ ถือว่ารอบเยอะดีมากนะครับ แรงม้าที่เพิ่มขึ้นมานะ เป็น ห้าร้อย แรงม้านะครับ ก็รู้สึกว่าไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าหวือหวามากมายนะครับ แต่ก็นะ วัตถุประสงค์มันอาจจะไว้ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ หรือว่าไว้ใช้แรลลี่มากกว่าที่จะมาขับทางเรียบนะครับ อ่าอาการรถคือ เหมือนรถขับสองอะเป็นรถทั้งทั้งที่เป็นรถขับสี่นะครับ เออ นี่ฮะถลายออกนะครับ ท้ายจะปัดออกนะ สวยอยู่นะครับ เวลาเลี้ยวนะ เลี้ยวเหมือนรถ ดับเบิลยู อาร์ ซี เลยนะ ทางที่เป็นทางเรียบนะครับ เออ เอาหมุน รถสี่ล้อจะหมุนได้ยังไง สวยนะเนี่ย แล้วช่วงนี้ผมชอบสีนี้ซะด้วยครับ สีฟ้าแบบนี้ สวยเลยนะ โอเคครับ ไม่รู้ว่าจะไปแข่งอะไรดี เอาไงดี ยังไม่ได้จูนอะไรด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวลองดิฟ ตรงนี้ดูหน่อย เปิด traction drift บ้าบอที่สุด โอเคครับ ไป เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวไปสนามที่ผม ใช้ทำคลิป short บ่อยๆดีกว่านะครับ คลิปสั้นนะ โอเคไปครับ โอเค ด่านนี้สร้างโดยพี่หมีเล่นเจ็ดนะครับ ก็ อนุเคราะห์ให้ผมเล่นด่านนี้ได้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับ ก็จะใช้ด่านนี้สร้างเนื้อสร้างตัวให้จนได้นะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ เอาละครับ ด่านนี้อย่างที่บอกไปนะครับ เคยทำคลิป short นะครับ short คลิปสั้นนะ เป็นรถคันนี้ครับ ใช้เป็นเดิมๆนะ ตอนนั้นยังไม่แต่งอะไรเลย คือมันเละเทะ มันตีลังกาหมุนกระจายร่วง ไอ้นี่ครับ ตอนนี้แต่งมาแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้จูนอะไรเลยนะครับ เดี๋ยว มาจับอาการดูนะครับ ตอนเล่นจริงนะว่าควรทำอะไรเพิ่มมั่ง ไปฮะ ความเร็วยังสู้คู่แข่งไม่ได้นะ มาครับ ความเร็วสูงอันแรก เฉไปทางซ้าย เอ้ย อยู่เว้ย ยาง street ด้วยเนี่ย หรือว่าสปอร์ตวะ เอ้า เฉียวไปครับเมื่อกี้ โห ร่วงเลย เอาใหม่ ย้อนกลับมาประมาณตรงนี้ครับ จะได้ไม่ชนคนอื่นนะ เฮ้ย มันเข้าที่เว้ย มันเข้าที่ เออ ก่อนหน้านี้ไม่ได้เลย คือไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยฮะ ตรงที่ตีลังกาบ่อยๆ มาครับตรงนี้ ปกติลื่นตกไปแล้วนะครับ กลับมาได้ โอ้โห ความเร็ว สี่ร้อย กว่ายังคุมได้ มันดีขึ้นนะ ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ อ่า ไปฮะ นิ่งๆไปครับ สี่ร้อย กว่าๆ สี่ร้อยสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ชิลไปเลย มาแล้วครับ เส้นชัย เส้นชัยที่ไม่ค่อยจะได้เคยเข้าเท่าไหร่ ตึง โอ้โห ที่หนึ่งด้วยอ่ะ เฮ้ย คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือ คือมันยังไงเนี่ย มันดีเลยนะเนี่ย มันไม่ต้องจูนอะไรเพิ่มนะครับ มันเยี่ยมเลยนะเนี่ย คือมันแปลกมากเลย ด้วยน้ำหนักรถด้วยหรือเปล่านะ จัดอยู่ในประเภทรถ compact นะครับ compact car นะ สองประตูนะครับ น้ำหนักไม่ได้เยอะนะครับ อาการที่พอจับได้คือ อ่า oversteer มันเยอะเกินไป ทั้งที่รถ Subaru นะ อาการมันจะเป็น under มากกว่านะครับ แต่พอแต่งมาแล้วมันเป็น over นะ เดี๋ยวลองเหินขึ้นเนินตรงนี้ดูหน่อยนะครับ ว่าเวลาอยู่บนฟ้านี่จะเป็นยังไง ค่อนข้าง balance เลยนะ แต่ว่ารถคงจะเตี้ยไปหน่อยนะ ถ้าเด้งแรงๆก็อาจตีลังกาได้ครับ เอ๊ะ เมื่อกี้ไม่ได้สังเกตท้าย ท้ายหรือหน้ารถลงก่อนนะ ท้ายหรือหน้ารถวะเนี่ย เออ เดี๋ยวลองดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ไม่เป็นไรนะ นะครับ โอเคครับไป อ้อ แล้วก็ปกตินะครับ เล่นในจอยพวงมาลัยนะครับ อันนี้เล่นในคีย์บอร์ดด้วยหรือเปล่าไม่รู้ เอ้ย ทำไมมันนิ่งๆอ่ะ ก็ว่ามันแปลกๆ มันนิ่งๆ แปลกๆ นะครับ เดี๋ยวลองไปหน่อย อ่า มี slow motion ด้วย ท้ายลงก่อนนะครับ แสดงว่า แรงกดจากท้ายมีเยอะกว่าข้างหน้านะครับ เพราะว่าเครื่องวางหน้าด้วย มันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ท้ายจะลงก่อนนะ โอเคฮะ ทำอะไรต่อดี เดี๋ยวลองไปหา street แข่งดูสักสนามหนึ่งดีไหม street race นะครับ อ่าเมื่อกี้วิ่ง ใช้เครื่องดีดนะของ Hot Wheels นะวิ่งไปสี่ร้อยนะเดี๋ยวดู top speed จริงๆนะว่าจะ ได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่เกียร์หกแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบนะครับห้าร้อยแรงม้า สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ สองร้อยแปดสิบผ่านนะครับ จะไปถึงเท่าไหร่ สองร้อยแปดสิบห้า รอบยังใช้ไม่หมดเลยนะครับ อื้อไปแล้ว ประมาณนี้นะครับ สองร้อยแปดสิบห้า สองร้อย แปดสิบห้า
You have arrived at your destination.
โอเคครับเดี๋ยวลองไปหา street เล่นดู สักสนามแล้วกันนะฮะ ไม่เอา street แล้วกันเอานี่แล้วกันใกล้ๆนะ เอานี้แล้วกันนะครับ Road Racing นะครับใกล้ๆ มาครับคู่ปรับตลอดกาล Evo หกนะ สีขาว สีขาวซะด้วยครับ สมัยนั้นนี่แข่งกันดุเดือดนะ ดับเบิลยู อาร์ ซี นะครับ Evo หกนะ Subaru นะครับ มีช่วงหนึ่งที่ Evo นี่ทำชื่อเสียงได้ อย่างถล่มทลายนะครับแล้วก็ค่อยๆจางหายไป เหลือ Subaru นะที่ยังยืนหยัดต่อสู้ใน ดับเบิลยู อาร์ ซี อยู่ ยังไม่ย่อท้อนะครับ เป็นรถที่ เข้าลายได้ดีเลยนะ เนี่ยครับ อ่าเจอแล้วฮะ เบรกนะครับ ต้องจัดการกับเบรกสักหน่อยหนึ่ง เบรกต้องเบรกตรงนี้ นี่เปิด เอ บี เอส แล้วนะครับล้อยังล็อก โอ้โหเข้าลาย สวยงามฮะ นี่ครับถลายเข้าไปครับแบบ ดับเบิลยู อาร์ ซี เลยนะ อ่าทางดำแท้ๆนะ โอเคครับไป พยายามเข้าลายนะครับ เอ้ยสะกิดหน่อย <laughs> โค้งความเร็วต่ำงี้เข้ายากด้วย ไปครับ ที่สามแล้ว โอเคเบรกยังไงวะเนี่ย เอาละครับแซง อ่า โอเคครับแซงได้ โอ้โห เป็นรถที่เข้าลายได้สวยจริงๆนะ คันนี้นะครับ สวยเลย นี่ แหมถึงว่าทำไมฟูจิวาระบันตะถึงเลือกนะครับคันนี้ รถง่ายขับสนุกนะครับ มาครับ หล่อเลย โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยกันไปนะครับก็เป็นรถที่สนุกใช้ได้เลยนะ สนุกเลยนะครับเนี่ย ไปขับสนุกจริงๆนะ เอามาเล่นนะครับสมกับที่มันหายากเลยนะเนี่ย นะครับอ่าคลิปนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็อยากดูรถอะไรก็ บอกมาได้นะครับหรือมีอะไรจะพูดคุยก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไม่ว่ากันนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ